เอาแล้วครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะผมนี้กับผม Mr.หมีนะฮะ วันนี้นะผมจะมานะครับสอนทำการลง Mod Pack นะฮะSky Factory นะครับ4นะครับผมนะ ขั้นตอนแรกนะผมให้เราทำการเข้าเบราว์เซอร์ไปก่อนนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะว่าวิธีนี้นะลงได้แต่ ID แท้นะครับผม แล้วก็เข้านะครับเข้า twitch.tv นะครับ เข้า twitch.tv นะครับ เราสักครู่นะ นี่ พอเข้ามาหน้านี้ให้กด3จุดตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกที่
Upstairs nothing like this.
ขออนุญาตปิดวิดีโอนะ เลือกที่ดาวน์โหลดนะครับกดผิดนะ เลือกที่ดาวน์โหลดแอปนะ แล้วก็เลือกที่นี่ ใครใช้ Mac ใช้ Windows หรือใช้อะไรนะก็ เลือก ตามแพลตฟอร์มที่คุณใช้นะก็กดดาวน์โหลดนะฮะผมจะเซฟไว้เดสก์ท็อปแล้วกันนะ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผมมาเจอกันตอนโหลดเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำงานดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ แล้วทีนี้ผมก็จะดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ เลือก run นะ ทีนี้ครับก็เลือกตำแหน่งนะของ ที่จะติดตั้งนะผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับไม่เลือกตำแหน่งนี้ก็กด install ไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอมันทำงานดาวน์โหลดไฟล์อะไรสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่มันก็ขึ้นมาละ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีบัญชีของ บัญชี Twitch อยู่แล้วนะก็สามารถล็อกอินได้เลยแต่ผมยังไม่มีนะครับผมก็จะเลือกที่สมัครสมาชิกนะอันนี้ใส่ username ไปนะผมจะตั้งชื่อว่า ผมจะใช้ username นี้แล้วกันนะครับแล้วก็ password ก็ตั้งไปนะ อันนี้ก็ใส่เป็นวันเกิดนะครับผม อันนี้ก็ใส่อีเมลไปนะครับ ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะฮะ แล้วกดเลือกที่ sign up นะทีนี้ก็ กด ตามที่มันบอกเลยนะอันนี้ traffic light ก็แปลว่าสัญญาณไฟจราจรนะครับ crosswalk ก็คือทางม้าลายนะ ได้ละ ทีนี้นะมันจะส่งอีเมลนะครับมายังเมลที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะฮะ เราก็ทำงานเข้าเมล นะครับ อ่ะ นี่มาแล้วนะครับ ทีนี้เราลองดูจดหมาย ในถังขยะมีไหม ไม่มี ลองเลื่อนดู อันนี้ นี่ทวิต นะครับ มาแล้ว คุณต้องดูให้ดีๆนะครับ อย่างของผมเนี่ยมันอยู่ในอัปเดตนะ แล้วก็กด verify your account นะ หรือไม่ก็ก๊อปเลขตรงนี้ไปใส่ก็ได้นะครับ ผมจะเลือก verify your account มันง่ายดีนะ ครับ
I'm not going to play interchange.
ทีนี้ลองเข้าทวิตใหม่ ดูเหมือนจะไม่ได้นะ ผมจะใส่โค้ดเลยแล้วกัน 571046 นี่นะครับ พอเราสมัครทวิตเสร็จแล้วเนี่ย ผมขอออกจาก Google ไปก่อนนะ แล้วเราก็มาที่ Mod นะครับผม ผมจะเลือก Minecraft นะ ตอนแรกนะมันจะมีให้กด install ไปก่อนนะ ก็กด install ไปนะครับ ของผมมันมีอยู่แล้วนะ ทีนี้นะครับเลือกที่ browse mod pack นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมก็เลื่อนหา Sky Factory นะอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดไม่เจอก็สามารถกด search ตรงนี้ได้นะ พอเสร็จแล้วกด install ได้เลยครับ นี่มันก็จะทำงานติดตั้งอะไรของมันไปนะครับผม มาเจอกันตอนมันติดตั้งเสร็จแล้วกันนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับก็น่าจะโหลดเสร็จแล้วนะ ทีนี้ก็มาที่ all mod pack นะครับ แล้วก็กด play ไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก็รอมันโหลดอีกสักครู่หนึ่งนะ อันนี้เป็นโหลด launcher นะครับผม รอสักครู่นะครับผมนะ มาละนะครับ นี่ อันนี้เขาบอกว่า มาเขาจะว่า Edition Dubai อะไร ก็คือ เขาบอกให้ซื้อ ID แท้ แต่ผมมีอยู่แล้ว ผมก็กด login ได้เลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับผมนะ นี่ได้แล้ว ลองกด play นะ อันนี้มันก็กำลังเตรียมอะไรของมันอยู่นะครับ นี่มาละ อันนี้จะเห็นว่า มันใช้แรมได้แค่ประมาณ 2-3 กิกเองนะครับ ไม่พอ สำหรับผมว่ามันไม่พอนะ อันนี้ขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเพิ่มแรมให้มันกันนะครับ ก็ให้มาที่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ setting นะครับผม Minecraft นะครับ ทีนี้ก็เลื่อนมา อันนี้เป็น resolution นะครับ ก็คือขนาดหน้าจอนั่นเอง เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนี่จะเห็นว่า Allow Memory นะ ก็คืออนุญาตให้ใช้แรมเท่าไหร่นะ ผมจะปรับไปสุดเลยแล้วนะ ประมาณ 12 กิกนะ อ่ะ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่เดิมนะ Minecraft นะ กด play ดูอีกสักรอบมันมาหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มาเนี่ย เราก็น่าจะต้องรีสตาร์ทเครื่องสักรอบหนึ่งนะฮะ มาแล้ว นี่ อันนี้เป็น มันขึ้นประมาณ 10 กว่ากิก ที่ผมอนุญาตไปมันเท่าไหร่เอ่ย Setting Minecraft นี่ผมอนุญาตให้ถึง 12 กิกเลยนะ แต่มันน่าจะรับแค่นี้นะ ก็ช่างมันเถอะครับ อ่ะ อันนี้ก็การที่จะเข้าเกมครั้งแรกเนี่ยมันน่าจะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะ อ่ะ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมมาแล้วนะครับ อ่ะ เสียงเกมดังมากเลย อ่ะ นี่ผมจะมาเปิดให้ดูเบื้องต้นนะ อ่ะ ขออนุญาตเบาเสียงเกมก่อนนะครับ โอเค นี่มันก็จะมีเหมือน Minecraft Sky Factory ปกติเลยนะ อ่ะ นี่ก็จะมีเหมือน ปกติเลยนะครับ นี่ผมจะลอง สร้าง สักอันนึงนะครับ รอมันสร้างนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ สามารถกด F11 นะ เพื่อให้มันเล่น Full Screen ได้นะ ก็จะมีคลิปมีอะไรตามปกติเลยนะ ก็คือเป็น Sky Factory 4 นั่นเองนะครับ นะมันกำลังโหลดโลกอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่มาละทำไมฮัลโหลอ๋อมาแล้ว โอเค อยู่ข้างใต้ก็ว่าทำไมไม่เห็นมีอะไร มัน Sky Factory นี่นะ โอเค นี่ไหนลองดู Mod Option นะ ก็มี Mod ตามนี้เลยนะ ก็สามารถไปดูกันได้นะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนมากเลยนะครับ ที่รับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ